สวัสดีครับผม Pro Khai นะครับ ก็ เอาไมโครโซลัมนะครับ ที่แยกขยายไว้นะครับ ก็ไมโครโซลัมก็จะพูดถึงแบบ ที่มัน เป็นไมโครโซลัมนะครับ <laughs> เพราะว่าเขามีการกลายหรือพลิกผันได้เยอะมากนะครับหลายทรงมากเลย อันนี้จะเป็นทรงนะครับ มูสเทพๆผมอาจจะไม่มีนะครับ แต่ถ้าแบบไมโครโซลัมเนี่ย แปลกๆเนี่ย ผมยังมีอีกที่ไม่ได้นำเสนอนะครับ นี่ครับ สองก้านครับสองก้าน สองก้านนะครับ อันนี้คือสองก้านนะครับ เดี๋ยวรอมาเต็มๆกันนะครับแบบประเภท10ก้านเนี่ยนะครับ โอ้โห นะครับ ไม่ต้องพูดถึง นะครับ อันนี้ไม้ผ่านะครับ ผ่าได้ 20 วันนะ ครับผม สวยไหมครับ สวัสดีครับ